อะไรเนี่ย อ่านแล้ว สวัสดีครับผมทุกคน <laughs> วันนี้เห็นแปลกที่แปลกทางใช่แล้วครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Editor No 2ของเรานะก็คือตากล้องของเรานั่นเอง
โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ finnoi เล่นเกม Valorant นั่นเองนะฮะซึ่ง ก่อนอื่นนะครับก็ต้องเริ่มจากการบูชาท่านริมูรุก่อนเลยนะครับโดยท่องนะโมสามจบพร้อมๆกัน
ไม่ นะโมนะโมนะโมครับผมสาธุแล้วก็
โอเค
แบบ
เดี๋ยว
ไม่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลามปามแล้วลามปามโอเค
ลำบากแล้วนะ
เริ่มจากเปิดคอมก่อนนะครับซึ่งสวิตช์ก็จะอยู่บนตัวเคส มึงคิดว่าอันไหนอะให้เรา
reset โอ้ no no
มึงคิดว่าเปิดอันไหนอันไหนเปิด
ไม่
เอ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยของกี่มือเลย
เปิดคอมเสร็จแล้วก็เปิดจอก่อนครับ ให้หาปุ่มเอ้ย อันนี้เป็นไฟ อ่ะ
อ๋อนี่เป็นไฟ
จอจะเปิดตรงข้างล่างนู้นมุมขวา เอาละ
ยิง เชี่ย
โอเค
จอ
อันนี้จะเป็นจอ Ultra Wide นะครับของ Xiaomi
โอ้โห
เปิดคีย์บอร์ดก่อนนะครับ
ตี
แม่งคุณจะสอนคน ไม่เคยใช้คอมนะครับ มาเล่น Valo
บอลด้วย ไม่นะผม
มานะครับเราก็อยู่กับหน้า คอมแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ลองให้ฟิน หาวิธีการเปิดเกม Valorant ขึ้นมานะครับลองหาดูอ่ะ
กู search แม่ง
ดูนะครับเขาจะเปิดได้ไหมจาก
ดิก่อน search
ลองแล้ว
ไม่มี อ่ะ Windows cannot access
คิดว่าต้องเปิดตรงไหนครับคุณเห็นอะไรข้างๆ Valo สีแดงๆไหมครับ
อ๋อ
เป็นตัวเปิดเกม
อ๋อผมไม่รู้จักเลย
แล้วเราก็ต้องกดเข้าไปใน Valorant ครับ แล้วกด Play ครับ ทีนี้นะครับผมจะให้คุณไป
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ผมจะให้คุณไปลองในโหมด Deathmatch นะครับ Deathmatch กันตรงกลางนี้
ใช่ไหม
กด Play ไปเลยครับกด Start เลยฮะ
เล่นได้ไหมวะ
โอเคนะครับอันนี้จะเป็นหูฟังใส่เข้าไป
อืม เปิด
มีเสียงไหมครับเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วโอเคครับคุณฟินครับ
ไปฟัง โอ้โห
ทีนี้ก่อนที่คุณจะเล่นคุณจะต้องซื้อปืนโดยการกดปุ่ม
ไอ้
B ครับผม
วี
กดปุ่ม B ตัว B
อ๋อบี
ทีนี้คุณก็เลือกปืนผมแนะนำให้เป็น2อันล่างตรงกลางครับ
อันเนี้ย
2อันล่างตรงกลาง
ไม่
อันนี้จะเป็นปืนชื่อแฟนทอมนะครับคุณกด ESC ออกมา เป็นไงทดสอบเลยครับ หาศัตรูแล้วทดสอบเลยฮะ
อุ้ยตกใจ
โอเคครับผมยิงเอาดิเอาดิ แตกหนึ่งครับผมอย่าขึ้น scope บ่อยนะครับเพราะว่ามึงจะทำให้มึงเดินไปไหนไม่ได้ครับ เตลเข้าไปแบบลับๆ นี่แหละตรงนี้แหละ
ไม่โดนเลย
มึงต้องนั่งยิงไว้มึงต้องนั่งยิงนั่งเลยก็ยืนเฉยๆไปอย่าเดินเวลายิงอ่ะเวลายิงอย่า กด R เพื่อ reload
กด R เพื่อ reload
เฮ้ยเข้าหัวแล้วครับหนึ่ง มันจะต้องมีสติและสมาธินะครับ
ใกล้นะ
มาใกล้จอเลย
ไม่นะฮะเซียนวาโล
นี่นะครับ
ทำไมกล้องมันเอียงๆอะไม่ได้ นี่ฮะ pro player
บอกไปเยอะก็เชียร์
pro player ว่าอะไรนะ ดูนะครับผม
ออกไปเจอ นี่ไง
เปิดโปร
เฮ้ย
Pro player CrazyDog นะฮะ มาอย่างนี้ฮะ
เพลิงดินกูมาแล้วบอกแค่นั้นแหละ นี่อย่าเพลิงดินกูยิงไม่โดนด้วย
เรียบร้อย
มากูเอาจริงละตอนนี้กูเอาจริงละ
เฮ้ยเอาจริงว่ะพี่เขาเอาจริงว่ะอุ้ย เย็ด เย็ด เย็ดสี่ตัว
อุ้ย
โอ้ โหจังครับ อุ้ยเกินปุยมุ้ย
ออกไปเจอ
ชิ อุ้ย
กูเกือบโดนคิวสุดท้ายแล้วเมื่อกี้
อุ้ย เอาเรื่อง เฮ้ย โอ้
โดนคนสุดท้ายเลย
โอ้ defeat โอ้
โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ
ครับ
Valorant เดี๋ยวเราไป เกมอะไรกันต่อดี
Minecraft
จัดไปครับผมมาครับ
ไป Minecraft
โอเคฮะต่อไปเราก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ
ไม่นะผม <laughs> นี่ เลี้ยว มันเข้าไม่ได้แล้วนะฮะโอเคไม่นะด้วย
อันนี้ก็จะเป็น world ที่ผมได้ทำการใส่ texture pack ของ Ray Tracing เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรามาอยู่กันในหน้าเกมแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ยังปกติธรรมดานะครับ ก็ ลองให้เดินก่อน อันนี้ผมเปิดเป็นจอ Ultra Wide นะครับ ก็คือแบบจอยืด เต็มจอเลย ไม่รู้ว่าแต่ละเครื่องเหมือนกันไหมครับ แต่ว่า ของผมเนี่ยใช้เป็นทางการกดตัววอลแหวนนะฮะตัววอลแหวน
อุ้ยโอ้โห Jesus
เป็นไงครับ
My gosh แล้วก็ดูที่พัดลมนะหมุนก็คือสักพักหนึ่ง ร้อนนะฮะ อุ้ยแมว แมว
นะครับในโบนี้ก็ไม่ได้มีแค่ Ray Tracing แต่เพียงเดียวมีอาริมอฟมาด้วย
มีพี่เต้นะฮะ
สวัสดีครับทุกคนผมเต้เป็นไฟไหม้นะ
อุ้ย
อะไรวะเนี่ยแพนด้า
แพนด้า ใคร
เฮ้ย ดูน้องนั่งกินนะ
Animal is good นะฮะ
ลองดูน้ำครับอันนี้ผมใส่ texture ที่แบบว่าจะทำให้น้ำมันใสมาด้วย
โอ้ย
เป็นไง
โอ้
สัมผัสกับ RTX
ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ปกติจะเล่นแบบไม่มี texture pack นะฮะโอ้
มีความเว้าโค้งนะ
เฮ้ย น้องสีลุง
โอเคครับเป็นไงบ้างครับบรรยากาศในเหมือง
โอ้มืดมาก
สวยไหมฮะ
แล้วก็ที่
เฮ้ยตาย อะไรของมึงวะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft Java Edition นะครับผมก็เป็นไงน้ำ
โอ้โห ไปอยู่
เดี๋ยว
ไม่ไง
แม่งมีนางเงือกเลย
แซลมอน
แอตแลนติสแล้วมึงก็กำลังจะ
อู้อู้โอ้โอ้ชิตโอ้ชิต
ผมก็ได้ลง mod เด็ดๆมาด้วยนะครับก็อยากจะให้คนฟินลองกดตัว G ดูครับผม
อุ้ย
นี่นะครับก็จะเป็น mod ที่เราสามารถแต่งเติม
คือ
เปลี่ยนเพศมันเปลี่ยนเพศได้นะเว้ยมันจะมี2เพศเว้ยมันจะ <laughs> กูว่าจะทำคลิปนี้อยู่กูว่าจะทำคลิปรีวิว
โอ้ย
mod นี้อยู่แต่ว่า ยังไม่ได้มีโอกาสทำ แล้วก็ไม่ใช่แค่รูปร่างนะครับมีเสียงด้วยก็ว่าจะรีวิว mod นี้เหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำ <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ศูนย์ ให้อ๋อ
ปรับได้ปรับได้
เอาสักเท่าไหร่ศูนย์
เอาแล้วแต่คุณเลยครับแล้วแต่คุณนะ
ไอ้ยะ
มันแน่น
เป็นไงฮะความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่น Valo แล้วก็ Minecraft Ray Tracing ครับ
วาโลนี่กูไม่อยากกลับไปเล่นเลย <laughs> ส่วน Minecraft นี่แม่งเปิดประสบการณ์ใช่ไหมเล่นจอ ultra wide